น้ำเกลือก็คือเวลาไปหาหมอก็ขอจากโรงพยาบาลได้ เบิกได้อ่ะเท อันนี้ก็จะเทประมาณ3/4ก่อน ไม่รู้ว่าถ้าขี้มูกเยอะก็ล้างหลายรอบหน่อย อันนี้ไซลิงนี่แบบนี้ จริงๆมันเป็นแค่แท่งนี้แล้วนี่หัวมาใส่เอง เดี๋ยวถ่ายรูปข้างนอกให้ดู อ่ะ แล้วก็สูดน้ำเกลือขึ้นไซลิง ให้เต็มไซลิงนะ อย่างนี้นะ พอเต็มไซลิงเสร็จ อ่ะเฟล เตรียมพร้อมนะลูก กั้นหายใจนะลูก อ่ะนี่ เราทำรูนี้ก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม โอเค
โอ้ยโอ้โห
อันนี้ไม่ค่อยมีขี้มูกนะ
อือหือ
ถ้าวันไหนมีขี้มูกมันก็จะมีก้อนขึ้นมา ก็ทำจนกว่ามันจะไม่มีขี้มูกอ่ะ
ไอ้เพื่อนทำไงวะเนี่ยเพื่อน
โอเค ไหล เพราะว่าเด็กมันจะเริ่มกั้นหายใจไปแล้ว หูอื้อไหม
ไม่อือ
ไม่อื้อค่ะ โอเค เป็นนางแบบให้ไอริน
นี่กี่ละโอ้โหสามเลยโอ้โหสามหลอด
สาม ไม่แต่ถ้าวันไหนเป็นมากก็ต้องทำเป็น4-5 รอบ 7 8 9 10 นะ อ่ะ รูนั้นไม่ค่อยมีละ เอามารูนี้มั่ง โอเค อ่ะ ไว้ทำไมต้องตดด้วย
แม่ต้องทำ